โอเคนะครับ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับสวัสดีนะครับผมเราจะมาสอนดาวน์โหลดนะครับผม Cabal Mobile นะครับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ พร้อมกับตัว VPN นะครับผม นะโอเคก่อนอื่นเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเกมเกาหลีนะ ซึ่งผมโหลดไปแล้ว นะก่อนอื่นที่ผมจะโหลดก็คือเป็นแอปเอ่อ QooApp ครับผมนะ อ่านไม่ออกนะก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก่อนอื่นนะ เราไปที่เว็บเบราว์เซอร์เลยครับง่ายๆครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเอ่อ QooApp นะครับผมนะ แล้วก็ค้นหาได้เลยพอหาเสร็จปุ๊บให้เลือกเป็นอันนี้นะครับเอ่อ Q O app dot com เนี่ยครับผม อย่าไปเลือกเป็นเอ่อของ Game Store นะครับ อันนี้ก็คือเราจะมันจะเข้าไปใน Google Play นะ ใน Play Store ของเราแล้วมันจะไม่เจอนะ ให้เราเลือกอันนี้แล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ อ่ะเลือกเบราว์เซอร์ อ่ะก็คือเพราะว่าเรายังไม่ได้โหลดแอปมาเสร็จปุ๊บ เราก็กดนี่เลยครับผมนะ get get เอ่อ QooApp นะครับ for Android แล้วกดปุ๊บแล้วก็จะมีให้ดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่ะผมลองกด แต่พอดีว่าโหลดแล้วนะ เราก็เลยเลือกเป็นแอปนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราได้แอปมาแล้วติดตั้งแอปนี้นะครับผมนะ หลังจากติดตั้งเสร็จเราค้นหาเลยครับผมนะ Cabal Mobile นะครับ นี่ค้นหาเลยแล้วก็จะเจอเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วเราก็ติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ไปโหลดเอ่อ SoloVpn มาพอโหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับจาก Play Store นะครับ พอโหลดมาปุ๊บเราก็เปิดนะครับ แล้วก็นี่เชื่อมต่อ VPN เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ แต่ตอนเราโหลดเกมเนี่ยผมแนะนำให้โหลดให้ปิด VPN โหลดก่อนนะ ปิด VPN แล้วก็โหลดเกมให้เสร็จก่อน เพราะว่าถ้าเราเปิด VPN แล้วโหลดนะครับ มันจะช้านะครับ อ่า แต่ตอนเราจะเล่นเนี่ยให้เราเปิด VPN นะครับ เราก็เปิด VPN เลย เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ เออ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์อื่นด้วย แต่ให้เราเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ อ่ะ แล้วเราก็ connect รอสักครู่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมนะ นี่ แล้วก็นี่โฆษณา อ่ะ แค่นี้เราก็จะเข้าเล่นเกมได้นะครับผมนะ โอเค ส่วน ไอ ดี นี่ก็มีให้ล็อกอินเฟซ ล็อกอิน Google เอ่อ Google Play Google Play แล้วก็ Gmail ใช่ไหมนะครับ ประมาณนั้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับผม โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เออ และลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ